ขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ สื่อมวลชน ทั้งไทยและเทศ วันนี้เป็นการปฏิบัติการ ของสรส ซึ่งมีผม เป็นผอ.สรส มีพลตำรวจอดุลแสงสิงแก้ว เป็นรอง พลเอกวรพงษ์ชิวปรีชา ทำหน้าที่ เป็นผบ.กองกำลัง ในการสั่งการ และการดำเนินการ ประกอบไปด้วยผู้บัญชาการภูธร หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด โดยมีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง เป็นผู้รับผิดชอบ เกินห้าคน ผิดพระราชกำหนดโทษจำคุกสองปี สอง บุกรุกสถานที่ราชการ ตามปวิอามาตราสองร้อยสิบห้า ที่ผ่านมาพยายามอารมณ์อรวย พยายามสร้างความเข้าใจ ผมไม่ได้พูดด้วยอารมณ์ การกระทำของนายสุเทพเทือกสุบรรณ ปราศจากอาวุธมีทั้งอาวุธและยาเสพติด นายสุเทพเทือกสุบรรณ คุณควรเลิกการชุมนุม จะมาปฏิเสธไม่รับผิดชอบไม่ได้
แม้ว่าจะมีกลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาในพื้นที่เราก็ต้องพยายาม ดูแลความสงบเรียบร้อยไปในขณะเดียวกัน แล้วก็จะต้องดูแลความเรียบร้อยในการชุมนุมด้วย นะครับขณะเดียวกันนั้นก็ต้องดูแลสถานที่หน่วยงานต่างๆที่เป็นเป้าหมายของการชุมนุมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราพยายามทำงานอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะให้เกิดความสงบสุขแม้ว่าบางครั้งนั้นอาจจะกระทบกระเทือน หรือว่าทำให้พี่น้องเราไม่สะดวกสบายบ้างนะครับอันนี้ก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องรักษาความสงบในภาพรวมเอาไว้นะครับก็จากการเรียนพี่น้องสื่อในประเด็นนี้ด้วยครับ
เชิญครับเชิญครับ
ผู้ต้องหาสี่คนนะคะที่จับได้เขามีความเชื่อมโยงกันยังไงบ้างคะ
เบื้องต้นเนี่ยนะครับก็เป็นผู้ที่มาร่วมชุมนุมนะครับที่สามสามท่านแรกก็จับในเรื่องครอบครองอาวุธปืนอาวุธปืนสงครามอีกท่านหนึ่งรู้สึกเป็นการจับตามหมายจับนะครับซึ่ง มีข้อหาฐานความผิดในเรื่องการลักทรัพย์ครับ
อาวุธเหล่านี้นี่เกี่ยวข้องกับคดียิงที่ปปชยังไงบ้างคะ
คงต้องมีต้อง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 ตรวจสอบนะครับตอนนี้ก็ให้ทาง ฝ่ายพิสูจน์หลักฐานนะนำวัตถุพยานต่างๆนะครับไปตรวจพิสูจน์ยืนยันครับ
สามคนนี้เขายอมรับไหมครับว่าเขามีความเกี่ยว ข้องกับอาวุธที่ตรวจค้นตรวจยึดได้ครับ
เท่าที่ได้ซักถามเบื้องต้นนะครับก็ เมื่อขณะที่เข้าไปจับกลุ่มเนี่ยอาวุธปืนเนี่ยก็อยู่อยู่บริเวณในจุดที่ผู้ต้องหานั่งหรือนอนอยู่นะครับรู้สึกจะมีเพียงรายเดียวที่รับว่าเป็นเจ้าของผู้ครอบครองนะอีกสองรายก็ปฏิเสธครับ
ค่ะ ทราบว่าในส่วนของระเบิดที่พบ อาร์ ที ดี ไฟว์ เนี่ยมันเป็นชนิดเดียวกับที่ก่อเหตุที่บรรทัดทองกับที่อนุสาวรีย์ชัยตรงนี้เนี่ยมีความเชื่อมโยงกันใช่ไหมคะ
ชนิด เดียวกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยชนิดเดียวกันเนี่ยยังยังไม่สามารถยืนยันได้ว่า คนร้ายมีความเกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไรนะครับคงจะต้องตรวจสอบดูหมายเลขนะครับที่กระเดื่องนะครับให้ชัดเจนว่าเป็นหมายเลขเดียวกันกับที่เราตรวจพบนะครับจากการกระทำความผิดของผู้ต้องหาที่ไหนอย่างไรครับ
รายที่รับว่าเป็นผู้ครอบครองอาวุธจริงนี่คือเขาให้การว่าเอาเข้ามาทำไมในพื้นที่ชุมนุมอะคะ
เบื้องต้นคงปรากฏว่ารับว่าเป็นอาวุธของปืนของตัวเองแต่รายละเอียดคงต้องต้องรอการสอบสวนครับ
ค่ะท่านครับ อาร์ ที ดี ไฟว์ เนี่ยหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมถึงตั้งแต่เคสแรกตั้งแต่บางนาที่จับได้ที่ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่า ซื้อมาจากเพื่อนที่แถวปากเกร็ดตรงนี้เนี่ยเราจะเอามาเชื่อมโยงกับตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
อยากจะเรียนว่าในส่วนของการสืบสวนคนร้ายที่กระทำความผิดเกี่ยวกับวัตถุระเบิดทั้งหมดเนี่ยนะครับท่านผบตร ได้ตั้งชุดพิเศษขึ้นมาโดยเฉพาะคือท่านผู้ช่วยวินัยทองสองและประเด็นที่ น้องสื่อมวลชนได้สอบถามเนี่ยเป็นประเด็นหนึ่งนะครับซึ่งคณะทำงานชุดนี้เนี่ยจะต้องให้ทางฝ่ายตรวจพิสูจน์เนี่ยยืนยัน ถ้าเป็นชนิดเดียวกันต้องมาดูว่าหมายเลข serial number นะครับที่กระเดื่องของวัตถุระเบิดต่างๆถ้าเป็นหมายเลขเดียวกันแน่นอนครับข้อสันนิษฐานเบื้องต้นจะต้องมีความเกี่ยวพันกันในกลุ่มของผู้กระทำความผิดนะครับแต่ว่าการพิสูจน์ยืนยันเนี่ยคงจะต้องเป็นเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดครับ
เรียนถามว่าก่อนจะเข้าไปก่อนจะเข้าไปตรวจค้นเนี่ยฮะอะไรเป็นเป็นมีเบาะแสอะไรทำไมถึงความเชื่อมโยงว่าจะต้องเข้าไปตรวจค้นตรงจุดนี้ถึงจะพบ
จากการที่ไปดูที่เกิดเหตุนะครับเจ้าที่ตำรวจนะครับทางสถานีตำรวจท้องที่ที่รับผิดชอบผู้บังคับการนะครับเมื่อเข้าไปตรวจที่เกิดเหตุแล้วก็ได้หารือจริงๆแล้วตรงส่วนนี้ก็อยากจะเรียนว่าทางสำนักงานปปชเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่แล้วก็มีการวางระบบ ในการตรวจสอบนะครับมี night vision ในการ ส่องไปยังบริเวณโดยรอบอยากจะเรียนว่าในระบบมาตรการในการป้องกันรัศมีของการ ทำการในลักษณะของการยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใน สี่ร้อย เมตรเนี่ยทางท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้สั่งการให้ผู้บังคับการเนี่ยได้ขีดเป็นวงกลมรัศมีแล้วก็เอ็กซเรย์พื้นที่ ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อไปตรวจหลังจากเกิดเหตุไปตรวจแล้วเนี่ยก็มีข้อสันนิษฐานจากการตรวจที่เกิดเหตุเนี่ย จากจุดที่น่าจะเป็นจุด เบื้องต้นเราสันนิษฐานว่าเป็นจุดที่น่าจะยิงมาจากจุดนั้นเนี่ยก็เลยเป็นเหตุให้มีการสนธิกำลังท่านผู้ว่าก็มาอำนวยการปฏิบัติให้ป้องกันจังหวัดนำกำลังอสกำลังตำรวจกำลังเจ้าหน้าที่ของปปชนะที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยไป ตรวจค้นบริเวณจุดที่ต้องสงสัยก็พบผู้ต้องหาพบอาวุธปืนแล้วก็เอ็กซเรย์บริเวณใกล้เคียงก็ไปพบเครื่องยิงวัตถุระเบิดดังกล่าวครับ
เอาอาวุธทั้งหมดที่ตรวจพบนี่ตรวจสอบเบื้องต้นนี่มี serial number ที่ตรงกับใช้ในราชการไทยไหมครับ
ณขณะนี้เนี่ยขอเรียนอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วเป็นอาวุธปืนเถื่อนนะครับสองกระบอกอาวุธปืนอาก้าเนี่ยก็น่าจะเป็นอาวุธเถื่อนปืนเถื่อนหมายถึงว่ามีไม่ได้เอามาจากในส่วนราชการใดวัตถุระเบิดก็เช่นเดียวกัน อาร์ จี ดี ไฟว์ นะครับ ส่วนเครื่อง เอ็ม 79 เนี่ยอันนี้ก็ ต้องเรียนเบื้องต้นอย่างนี้นะครับว่าเมื่อเราได้วัตถุ ของกลางมาอย่างนี้ก็คงจะต้องมีกระบวนการในการตรวจพิสูจน์ยืนยันให้แน่นอนครับตอนนี้ยังคงบอกอะไรไม่ได้ครับว่าเป็นมามาจากไหนอย่างไรใช้ในราชการหรือไม่ครับ
เพราะเอ็ม
ท่านที่มาจากราชบุรี
เจ็ดสิบเก้าเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยที่ไปตรวจพบเจอเนี่ยเราเห็นว่ามันผ่านการเพิ่งยิงมาหรือเปล่าฮะ
เออ อันนี้คงต้องเดี๋ยวคงต้องให้ให้ไปตรวจพิสูจน์ยืนยันนะครับแต่ว่าเป็นประเด็นที่เราต้องพิสูจน์ว่ามันเพิ่งยิงมาหรือไม่